เพื่อก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน สำนักวิชานวัตกรรมสังคมจึงมีเป้าหมายที่จะผลิตบัณฑิตออกไปเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น เรามีความพร้อมในการบ่มเพาะนักศึกษา สาขาวิชาการพัฒนาระหว่างประเทศ ให้มีความรู้ ทักษะที่ทัดเทียมกับอานารยประเทศ
โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งก่อให้เกิดความท้าทายมากมาย แต่โอกาสจะเป็นของผู้ที่มีความพร้อมเสมอ สาขาการวิชาการพัฒนาระหว่างประเทศต้องการสร้างให้นักศึกษามีความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น และพร้อมรับมือกับประเด็นปัญหาความท้าทายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ขอเชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมเป็น Global Citizenship ร่วมกับพวกเราครับผม
ท่ามกลางปัญหาต่างๆ ที่เราต่างเผชิญในปัจจุบันนะคะ อันเนื่องมาจากการพัฒนาโดยไม่ได้คำนึงถึงความยั่งยืน หลักสูตรของเราจึงออกแบบมาเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาด้านการพัฒนาในมิติต่างๆ เรามุ่งเน้นสร้างบัณฑิตที่เป็นนักสร้างการเปลี่ยนแปลง ผู้สามารถวิเคราะห์แนวทางแก้ไขปัญหาได้อย่างมีหลักการภายใต้แนวคิดเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ความมั่นคงทางมนุษย์และหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา สามารถเสนอแนะนโยบายและแนวทางแก้ไขปัญหาได้อย่างลึกซึ้งและแตกต่าง นอกจากนั้นพวกเขายังสามารถที่จะเป็นนักสร้างการเปลี่ยนแปลงที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มาเรียนและมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นนักสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคมร่วมกับเรานะคะ
Hello everyone, my name is Kunzang Duma. Currently, I'm serving as the Chief Program Officer of International Institute of Technology and Management that quarterly function as a training institute as well as education consultant based in Thimphu, Bhutan.
Hi everyone, my name is Saruda, or you can call me Khapot. I'm currently work at ASEAN University Network.
Hello everyone, my name is Kanchana Jerung. I work at Sriprajang District, Suphanburi Province.
มายธัญชนกหน่อแหวน ปัจจุบันทำงานที่ศูนย์พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
Would you like to be a social change maker?